ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับ Someday Channel นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาแต่งหน้ากันทุกคนเป็นลุคนี้นั่นเอง นี่นะคะ เราจะมาแต่งหน้ากันหลังจากที่ไม่ได้แต่งหน้ามานานมาก เพราะว่าแอนแบบเออกลัวว่าแบบสิวจะขึ้นแต่ช่วงเนี้ยแบบหน้าดีขึ้น แต่ก็ยังมีสิวอยู่ช่วงแบบฮอร์โมนเมนจะมาหรืออะไรเงี้ยก็มีอยู่แต่ว่าปกติอะแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนด้วยว่าใช้สกินแคร์อะไร แล้วก็นะคะทุกคนถ้าใครอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลย ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้มาแต่งหน้าลุคไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปไม่ใช่ไม่ใช่ ไปดูกันเลย ก็มาพร้อมกับสิวคือทั้งหน้าแอนพยายามแบบดูแลเพื่อให้มันแบบไม่เป็นสิวแล้วนะ เมื่อสองวันก่อนมันก็เกิดสิวขึ้นสองอันนี้แล้วมันก็แบบเรามีอะไรที่ต้องทำอย่างเช่นเออเราจะมาถ่ายคลิปแต่งหน้าแต่ก็ดันมีสิว เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะลงเป็นตัวนี้เลยนะคะ เย้คลินิกตัวนี้แอนก็จะใช้เป็นสูตรตัวสีเหลืองที่อยู่ข้างนอกมันก็จะเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยความชุ่มชื้นฟื้นฟูผิวปกติ แต่ว่าสูตรข้างในช่วยในเรื่องรูขุมขนนะคะ แบบผิวหน้ากระชับรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ยเพราะรูขุมขนแอนตรงนี้ค่อนข้างกว้างเออดังนั้นเนี่ยก็เลยเลือกเป็นสูตรนี้มา โอเคหลังจากที่เราลงหน้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแอนก็จะ ลงอีกตัวหนึ่งคือตอนนี้แอนใช้อยู่แค่สองตัวนะคะ ก็คือตัวคลินิกตัวนี้เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัว Physiogel นะคะอันนี้สำหรับมอยเจอไรเซอร์ที่มีความชุ่มชื้นมาก ซึ่งค่อนข้างที่จะมีความหนักหน้านิดนึง แล้วก็อาจจะทำให้หน้ามันถ้าเราทาเยอะ ซึ่งถ้าสมมติเราโบกตอนนอนอ่ะโอเคมันไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าถ้าในระหว่างวันแอนก็จะใช้แบบนิดเดียวไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะ อย่างน้อยมันก็จะช่วยทำให้หน้าเราไม่แห้งแล้วก็แต่งหน้าติดมากขึ้น เวลาแอนทานะคะแอนก็จะเน้นไปที่หน้าเฉยๆ โอเค เห็นสิวอันนี้แล้วคือแบบมันคาใจมากเลยเนาะขอกันคิ้วก่อนนะทุกคน เริ่มขึ้นมาแล้วว่ามันมีความแบบรกๆขึ้นนิดนึง โอเคก็กันคิ้วเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาเริ่มลงรองพื้นนะคะ จะใช้เป็นของ L'Oreal นะคะ ก็ค่อนข้างเกลี่ยง่ายมากเลยนะ สีที่แอนใช้ก็คือเป็นสี Ivory นะคะทุกคน ซึ่งมันก็ขาวมาก แต่ก็ดีกว่าดำ ใช้รองพื้นผิดเบอร์ไปแล้วมันหน้ามันหมอง มันให้ผิวที่ค่อนข้างแบบเออดีเลยนะทุกคนดูดิ มีความแบบเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวเราค่อยมาแต้มรอยสิวทีหลังนะสองร้อยกว่าบาท คือมันมันดีมากทุกคน เฮ้ยมันให้ผิวที่ดีมากอะจริงปกปิดได้ในระดับที่ปานกลางจนถึงค่อนข้างมากเลยนะ ใช้เป็นแบบคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้ด้วย คนเรียบร้อยนะคะ มันอาจจะดูขาวๆไปหน่อย แต่ว่าคิดว่าถ้าแต่งเสร็จแล้วมันน่า drop ลงกว่านี้หน่อย อันนี้มันเพิ่งแต่งเสร็จมาอาจจะลอยๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันนะคะ ที่เขียนคิ้ว Brow It by น้องฉัตรนะคะ โอ้ สีเดียวกับแบบสีผมเลยอะโอเคเนาะไล้ดั้งนิดนึงนะคะ ก็จะใช้สีตรงนี้แหละ โอเคเรียบร้อยนะคะทุกคนสีอันเนี้ยที่เราใช้ไลดังแอนจะเอามาทาเป็นอายแชโดว์ไปเลยนะ แอนก็จะใช้สีที่เขียนคิ้วที่มันเข้มหน่อยนะขอบตาให้มันดูแบบดำๆหน่อย ประมาณนี้นะคะทุกคนเออดูเข้มขึ้นมานิดนึงฝั่งนี้มันโดนแสง อืมประมาณเนี้ยทุกคนส่วนแก้มนะคะก็จะใช้โอ๊ยก็จะใช้ Color Pop นะคะอันนี้ เนื้อครีมนะทุกคนเออฝุ่นฝุ่นครีมครีมหน่อย ไม่รู้ว่าจะใช้แปรงดีไหมหรือว่าใช้มือลองดูก่อนนะ ทุกคนคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแทบจะไม่เห็นเลยไหมมันก็มีความชมพูอยู่แต่ว่ามันจะเป็นแบบชมพูแบบใสๆแต่แอนไม่ได้ทาเยอะมากเท่าไหร่แอนทานิดเดียวมากทุกคนเอาเท่านี้ finish look วันนี้นะคะก็เป็นประมาณนี้คือมันไปแต่งตามได้ง่ายๆเลยนะมันไม่ยากเลยทุกคนคือแอนแต่งน้อยมากๆส่วนลิปใครอยากทาลิปก็ไปหาได้นะคะก็วันนี้มาแต่งให้ทุกคนดูเท่านี้นะคะอยากบอกว่าแบบเออทุกคนเน้นว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อแบบของแพงก็ได้แบบรองพื้นอันนี้ดีมากมันให้ผิวที่แบบ เออดีปกติใช้แต่ counter brand แต่คือใช้แล้วไม่หมดมันรู้สึกเสียดายเงินแล้วพอแบบเออมาซื้อตัวนี้แล้วแบบเออมันดีเฉยอะทุกคนไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าหารองพื้นแบบราคาถูกๆแล้วก็ไปเจอตัวนี้ก็เลยลองเอามาสรุปว่ามันก็ดีนะมันไม่แย่เลยที่สำคัญคือมันแบบปกปิดได้ดีด้วยนะทุกคนเป็นอะไรที่แบบเลิศแต่งหน้าให้ทุกคนดูเท่านี้นะคะแล้วก็มี skincare มาอัปเดตด้วยเนาะตอนนี้ใช้แค่สองอย่างนี้นะคะอันนี้แนะนำมากใช้อันนี้อันเดียวก็ได้ถ้าใครที่แบบมีปัญหาที่แบบสิวกำลังเห่ออยู่หรือว่าแพ้นู่นแพ้นี่มาแล้วสิวเต็มหน้าอะไรเงี้ยก็เน้นเป็นมอยเจอไรเซอร์ไปเลยเนาะโบกโบกโบกไว้แล้วก็ค่อยๆใช้ระยะเวลาให้มันค่อยๆหายไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แอนด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย